เชื่อว่ามั่นใจค่ะดีขึ้นนะคะเพราะว่าในสภาพของการได้ทดสอบนะคะก็เหลือของพื้นที่ฝั่ง ตะวันออกที่จะต้องทดสอบในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะก็ในส่วนนั้นก็คงจะให้ฝ่ายวิชาการแล้วก็คณะอนุกรรมการประเมินผลอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สิ่งที่เราคาดการณ์ไม่ได้คือร่องมรสุมตอนนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะเป็นห่วงไหมคะท่านนายก
ค่ะ
อย่างปริมาณฝนที่ตกลงมาเรายังคาดการณ์ลำบาก
ค่ะก็ ต้องคาดการณ์ค่ะจริงๆแล้วในส่วนของพยากรณ์นะคะที่เราได้รวมกระทรวงที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำทั้งหมด10หน่วยงาน17หน่วยงานเนี่ยมาบูรณาการอยู่ในภายใต้คณะกรรมการนี้ตรงนี้ก็จะเอาสะท้อนในข้อมูลของมรสุมต่างๆหรือว่าข้อมูลสภาพดินฟ้าอากาศต่างๆเนี่ยมาคำนวณอยู่แล้วถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ปลอดภัยเราก็จะไม่ทดสอบค่ะนะคะจะคำนึงถึงความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่บริเวณใกล้คลองเป็นหลัก
เพราะฉะนั้นความเชื่อมั่นเนี่ยในระดับหนึ่งเนี่ยมีแต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเชื่อมั่น 100% หรือเปล่าเนี่ยก็คงต้องดูปีนี้ เพราะว่าคือมันพูดอย่างเดียวแผนสวยอย่างเดียวเนี่ยมันก็ต้องดู action ด้วยว่าถ้าเกิดปีนี้รัฐบาลเอาอยู่ นะคะต้องดูจริงๆ คือซ้อมอย่างเดียวมันก็อาจจะดีขึ้นอีกหน่อยนึงแต่มันยังไม่ร้อยมันต้องดูสิ้นปีนี้ค่ะว่าถ้าเผื่อทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองอย่ารอแล้วก็เป็นต้องมีความสมัครสามัคคีระหว่างภาครัฐภาคเอกชน ภาครัฐเองของทุกกระทรวงก็อย่าต่างคนต่างทำทุกคนต้องร่วมมือกันทำอย่าคิดว่านี่เป็นผลงานของกระทรวงชั้นกระทรวงเธอต้องคิดว่านี่เป็นผลงานประเทศไทย